ตั้งแต่ teaser ปล่อยออกมาแล้วนะคะ
ครับ
คนก็ตื่นเต้นมาอีกแล้วลิซ่านี่เยาวราชใช่ไหมแล้วพวกพี่ๆแดนเซอร์ทั้งหมด100กว่าคนนี่ก็คนไทยทั้งหมดนะคะ
อาๆ อื มครับ อาๆ
เป็นผู้หญิงแล้วก็โชว์ Soft Power ของไทยอย่างเต็มที่เลยโอ้ยตายแล้วเซ็กซี่นะคะ
อื มครับ
star ที่ขึ้นที่อยู่ที่ตัวของเธอเนี่ยก็คือหมายความว่า
อาๆๆ
ROCKSTAR นะคะที่ฟันก็มีรูปดาวด้วย
อาๆครับ
และนี่ค่ะลิซ่า
อื
ROCKSTAR ค่ะ
ม
ROCKSTAR ครั้งนี้นะคะ เป็นการนำองคาพยพของไทยเอามาเผยแพร่ในแพลตฟอร์มต่างๆ
อาๆ อาๆ
ให้ชาวโลกได้เห็นนะคะ
อา
นี่เมื่อสักครู่นี้บันไดเลื่อนเดี๋ยวจะบอกว่าที่ไหนนะคะ
ครับ <chuckles>
และแดนเซอร์เนี่ยก็เป็นคนไทยทั้งหมดเลยค่ะ
เออครับ
รวมทั้งสถานที่นี้เครนลงมานี่ยิ่งใหญ่มากเยาวราชนั่นเองค่ะ
อา อื มครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งจนถึงกระทั่งท่านรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ถึงก็บอกว่านี่คือ
เออๆ อื มครับ
Soft Power MV ใหม่ล่าสุดของลิซ่าค่ะ คุณรัฐเกล้าอินทวงศ์ยังบอกเลยว่าการถ่ายทำในครั้งนี้ต้องชื่นชมค่ะ ทั้งตัวลิซ่า ทั้งทีมงาน ทั้งนักแสดง ส่วนประกอบทั้งหมดไม่สวยงามจริง ๆ รวมทั้งบันไดเลื่อนในโรงหนังเก่า
อา
คุณสุวิทย์เคยไปไหมโรงหนังออสการ์ค่ะ
อืมครับโอ้โฮไม่เคยไปนะครับนี่นะนี่เหรอโอ
นี่ โรงหนัง้นี้เก่ามากแล้ว ปกติคนไม่ได้ไปเยอะหรอก
ครับ
อยู่ซอยเพชรบุรี
อืม
39 ค่ะ แต่ลิซ่าไปปุ๊บ เดี๋ยวค่อยดู
อา
โรงหนังแตกแน่นอนนะคะเพราะว่าคนก็จะไปตามรอยลิซ่ากันค่ะ
โอ้ครับ อื
ถือว่าเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย
มครับ เออ
บรรยากาศการท่องเที่ยวก็จะคึกคักกลับมาตลาดแตกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อื มครับ
คนรักลิซ่ามีเยอะค่ะ
เออ
เดี๋ยวก็จะไปเช็คอินกันตามนี้เลยเย็นนี้ดิฉันก็จะไปเลยนะคะ
เออ อาครับ
คุณรัฐเกล้าก็บอกว่าขอบพระคุณลิซ่าจริงๆรวมทั้งทีมงานทั้งคนไทยและชาวต่างชาติไปกันแล้วค่ะ
<chuckles> อาๆนี่ๆครับ
ขนาด MV ปล่อยวันนี้แหมเมื่อวานนี้ก็คึกคัก
อา
วันนี้ก็คงจะเยอะกว่าเดิมวันศุกร์ด้วยนะคะ นี่คือ Soft Power อย่างแท้จริงคุณสุวิทย์และแหมก็สอดคล้องค่ะวันนี้มีงานใหญ่นะคะ
อืม ครับ อาๆ โอ้ครับ
มีการ Kick Off เปิดงาน Chukka Splash Soft Power Forum ที่จัดขึ้นโดยรัฐบาลด้วย
อื ม
ก็เป็นการส่งเสริมกันละค่ะ แล้วก็ลิซ่านั้นเปิด MV ในวันนี้ด้วยแหมไปกันเป็นองคาพยพใหญ่โตมโหฬารนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ขอบพระคุณด้วยกลุ่มหลากหลายทางเพศเพราะว่า
เออ อา
ในมิวสิกวิดีโอของลิซ่าค่ะ
ครับ
จะมีสาวไทยสวยๆเซ็กซี่ แล้วมีคนหนึ่งดิฉันสะดุดตามาก
อา โอ
เหมือ้นสาวสองนะคุณสุวิทย์นะ
ครับ <chuckles> สาวสองนะครับเป็นคุณหมอด้วย
โอ้โห
หมอบูธนี่นะครับก่อนข้าที่จะเห็นเพชรลิซ่านะครับนี่เลียริมฝีปากนี่นะ
พี่ เท่มากอะ
คุณหมอคนสวยนะครับเป็นรองมิสทิฟฟานี่โอ้โหเป็นหมอจบจากขอนแก่นด้วยนะครับนี่นะไม่ธรรมดาครับนอกจากลิซ่าจะเป็นข่าวทั้งโลกแล้วนะครับองค์ประกอบทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
สวยจริง โอ้ ย
วันนี้ต้องบอกนะครับว่าประเทศไทยนั้นกระหึ่มโลกแม้กระทั่งฟันนะครับที่บอกว่าเป็นรูปดาวนะครับคนก็อยากรู้ลิซ่าใส่อะไรบ้างท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะข้อมือข้อเท้าหูเหออะไรก็แล้วแต่นะครับ
เป็นรูปดาวอ่ะ แบบ ค่ะ เดี๋ยวตามหมดอ่ะเดี๋ยวดิฉันไป
ตามหมดครับนี่นะเป็นสิ่งที่มันดีเกิดขึ้นครับก็คือว่าตามรอยลิซ่าท่านผู้ชมก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเมื่อคืนนี้ห้างต่างๆนะครับแถวเยาวราชนะครับลิซ่ามีอิทธิพลไหมการถ่ายทำนะครับปรากฏว่าให้ความร่วมมือยังไงครับ
แกะรอยตามเขา ค่ะ
โอ้โหตี 3เลยครับร้านทองเปิดไฟสว่างโล่แบบนี้ครับ
ปกติเขาปิดใช่ไหม
นี่ครับไม่รู้ด้วยครับว่าจะเป็นลิซ่านะครับแต่ด้วยบารมีนะครับว่าเป็นดาราต่างประเทศมาถ่าย
ก็ประสานไปทั้งเขต
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเซเว่นใช่ไหมครับนี่นะตอนนี้เห็นป้ายนะแต่ตอนลิซ่ามาถ่ายนะครับไม่เห็นป้ายเลยนี่นะแสดงว่าโอ้โหความลับนี่สุดยอด
ค่ะ เออ
อันนี้พูดเชิงพัฒนาเชิงสร้างสรรค์นะครับบอกว่าการบริหารจัดการในการถ่ายทำคราวนี้สุดยอด MV เทคนิคนะครับความเก่งของลิซ่าไม่ต้องห่วงการเต้นการพริ้วเพราะว่าอะไรครับลิซ่าเกิดมาเพื่อประสงค์เรื่องนี้เรื่องเดียว
โอ้ยเขามีพรสวรรค์น่ะ
ชีวิตของลิซ่านั้นมีอย่างเดียวครับก็คือว่าเกิดมานั้นเต้นทั้งวันด้วยสติสมาธินะครับแล้วก็ความมุ่งมั่นก็ทำให้เธอนี่เป็นคนของโลกครับ
อืม อดทนอ่ะ อืม ใช่
พูดง่ายๆก็คือว่าแบบจะใช้แบบว่าทำอะไรตามใจก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มีระเบียบวินัยอ่ะ
ลิซ่านี่ครับต้องเป๊ะเป๊ะนี่เป็นสิ่งที่สุดยอดนะครับทุกคนได้ยกย่องเธอแม้กระทั่งรัฐบาลที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นี่ไปทำท่าลิซ่านะครับนี่นะนักท่องเที่ยวครับลิซ่าก็ทำท่าแบบนี้เราก็ต้องไปทำด้วยคุณลิชาถ้าไปเย็นนี้ก็ไปทำแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นหวังว่านะครับเศรษฐกิจของเยาวราชนั้นจะคึกคักมากขึ้นอาหารร้านรวงต่างๆไม่ต้องห่วงนะครับนี่นะ
ค่ะ เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวจัดเลยค่ะ ค่ะ
เป็นไปว่ายองเหลาอย่างเงี้ยนะครับจะได้รับการฟื้นฟูค้นก็คิดว่าอย่างนั้นไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กระหึ่มโลกจากลิ้ซ่าคนไทยนะครับก็ต้องขอบคุณนะคุณเดชานะ
โอ โอ ขอบคุณสิ
ว่าก็ว่าไปนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ในคุณเดชานี่นะคนทั้งโลกครับเขาก็รู้ว่านี่คือเป็นสัญลักษณ์ของ
อ้าว
ประเทศไทย
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มา
ตัวลิซ่าจิตสำนึกเป็นคนไทยเพราะว่าเธอเป็นคนไทย ยังมาถ่าย MV นะครับซิงเกิลเดี่ยวของเธอที่ประเทศไทยแบบว่าให้คนนะครับนี่ช็อกเลยเปิดออกมาเป็นเยาวราชเหรอถ้าบอกล่วงหน้าเลยครับอย่าว่าแต่เยาวราชแตกเลย
เดี๋ยวว่าแตก
กรุงเทพก็แตกคุณเดชาเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับที่เธอทำให้คนไทยมีความสุขวันนี้นี่นะแล้วที่น่าสนใจต่อไปนะครับคุณเดชานะเอ้าครับรอดูกันละกันนะครับว่ารัฐบาลที่ส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่นี่ครับมันจะตามมาขนาดไหน
อะไรคะ นี่ดาว ใช่คุณสวิทย์พูดถูกเพราะว่าตอนนี้นะทาง
ครับ
LGBTQ อะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็พยายามที่จะสร้างความเท่าเทียม
ครับ
และในมิวสิกวิดีโอลิซ่าก็มีสาวประเภท2คุณหมอท่านนี้คุณหมอบรูซใช่ไหม
ครับ หมอบรูซครับหมอบรูซ
คุณหมอบรูซรองอันดับ1มิสทิฟฟานี่ไทยแลนด์นะคะก็อยู่ในนั้นด้วยก็หวังว่าเราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางเพศ
ครับ อ้าวครับ
เข้ามาในประเทศไทยด้วยอุ้ยเขาคิด
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3โมง